เราจะไปหาหอยกันนะคะ ทีนี้เราก็ไป เตรียมขึ้นรถ ออกเดินทางได้ ไปกันเลย อ้าว นู่นมาถึงแล้วที่เราจะหาหอยอยู่กันตรงนู้นนะคะ อ้าว หวัดดีค่ะคุณลุง เป็นไงคะวันนี้ ลุงแกบอกรอน้ำลง ตอนนี้เริ่มลงแล้ว เนี่ยบริเวณเนี้ยที่ป้าสุชอบมาหาหอยนะ เริ่มกันเลย เนี่ยนะคะ เราก็จะขูดไปเรื่อยๆ ใช้ทัพพี เนี่ยถ้าเราขูดได้ยินเสียงแกรกเนี่ย เราก็จะเจอตัวหอยแล้ว อันนี้ก็เป็นหอยฝาแข็งนะคะ ตัวไม่โตเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อน แล้วเราก็นั่งขูดไปเรื่อยๆ ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่เขาก็ชอบมานั่งหาหอยกันบริเวณนี้ ป้าสุเองก็ชอบมานั่งหาหอยนะคะ บางวันป้าสุก็ได้เยอะ บางวันป้าสุก็ได้น้อย แต่ก็ยังได้กับข้าวมื้อเย็นนะ เนี่ยได้ยินเสียงแก๊กอีกแล้วเนี่ย ได้หอยอีกแล้วนะ แต่เก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นหอยเปลือกแข็งนะ เก็บไว้ก่อนได้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเอาไปล้างใส่กระป๋องไว้ แล้วก็นั่งหาไปเรื่อยๆ เจออีกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแก๊กเนี่ย เจออีกแล้ว แต่จะเป็นหอยเปลือกแข็งตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ป้าสุก็จะนั่งหาไปเรื่อยๆ วันนี้จะเป็นขี้เลนเยอะนะ ซึ่งปกติป้าสุก็จะไปนั่งหาตรงที่เป็นทรายนะคะ แต่วันนี้น้ำมันเริ่มขึ้น ป้าสุก็เลยต้องมานั่งหาตรงนี้ ก็จะเป็นขี้เลนเยอะหน่อย เราก็มาหาไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วป้าสุก็เจอหอยปากเป็ด นี่หอยปากเป็ดนะคะ แล้วก็เนี่ยในกระป๋องของป้าสุเจอกุ้งตัวหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นหอยที่ป้าสุหามาได้ ก็เรียกว่าหอยกระปุกนะคะ เพื่อนๆ ป้าสุก็อยากจะถ่ายเป็นวิดีโอ แต่ว่ามือป้าสุเปียกอะ ป้าสุกดวิดีโอไม่ได้ ก็ขอเก็บเป็นภาพแล้วกันนะคะ วันนี้ป้าสุก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ กับข้าวมื้อเย็นป้าสุได้แล้ว ไปด้วยกันกับป้าสุ บายบายก่อนนะคะ